ก่อนที่จะเข้าสู่คู่ที่ 2 วันนี้ฮะอย่าลืมว่านักชกทุกคนครับมีโอกาสรับเงินรางวัลพิเศษนะจากทาง Global House ครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์หรือว่านักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์รางวัลละ 10,000 บาทจากทาง Global House ครับและยังมีรางวัลพิเศษจากทางแอนตาซินครับสำหรับน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยครับ 10,000 และ 30,000 บาทรอนักมวยทุกท่านอยู่นะครับเรามาลุยกันต่อฮะคู่ 2 วันนี้ครับ 134 ปอนด์ครับ 5 ยกครับ คิวเวตดวลกับประเทศไทย Ladies and gentlemen, fight number 2 this evening is a 5-round bout at 134 pounds between Kuwait and Thailand. Introducing our first fighter here, he is from the blue corner, 23 years of age, standing 176 centimeters tall, with a professional fight record of 26 fights, 18 wins. Please put your hands together for Mohanad El Mokabri from Kuwait. และคู่ชกของเขาจากมุมแดงอายุ 22 ปีจากพัทลุงประเทศไทย สูง 173 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 68 ไฟต์ชนะ 52 และเสมอ 1 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับเด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับ from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณอมรชัยวิสุงเร
ชมกันต่อเลยนะครับศึก LWC Super Champ คู่ที่ 2 นะครับ กำหนด 5 ยกพิกัด 134 ปอนด์เด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับวันนี้พบกับนักมวยจาก ประเทศคูเวตนะครับ โมฮานัดเอลม็อกราบี
โดยเหตุผลนี้ครับที่มีมวย5ยก เราก็จะทำมวยไทยให้เป็นกีฬามากขึ้นการแต่งองค์ทรงเครื่องก็เต็มตำรับตำราของ อัตลักษณ์ของความเป็นมวยไทยนะครับมงคลผ้าประเจียดแองเกิลกระจับยางกันฟัน ก็จริงๆแล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมายมวยอยู่แล้วนะครับปี 2542 ครับพรบมวย เด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับนะครับชื่อจริงว่าอดิศรสมบัติมากครับแหมนามสกุลดีเหลือเกินครับต้องรักษาไว้ดีๆครับวัย 22 ปีครับ173 68 ครั้งชนะ 52 แพ้ 15 เสมอ 1 ครับพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงส่งใจมาเชียร์เลยครับ
วันนี้จะเจอกับนักมวยจากประเทศคูเวตนะครับประเทศเศรษฐีน้ำมันกับโมฮัมหมัดเอลม็อกราบีครับ วัย 23 ปีนะครับสูง 176 เซนติเมตรในทีมงานของเอ็ดลิมคูเวตครับ อย่างที่เรียนไว้เสมอนะครับมวย 5 ยกนี้เราเตรียมไว้ต่อยอดเพื่อชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในโอกาสหน้านะครับ
ครับ ก็ อย่างน้อยที่สุดทำการแข่งขันไปแล้วสัก 3 เดือนนะครับ ก็จะมีนักมวยมากเยอะพอสมควรที่จะจัดอันดับได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีๆครับโชว์ฟอร์มสวยๆครับ นอกจากถ่ายทอดสดทางช่อง 8 แล้วยังมีโอกาสเป็นแชมเปี้ยนของลุมพินีไปด้วยครับ
นี่ครับนั่งบริกรรมคาถาอยู่นะครับเด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ เป็นมวยสไตล์บู๊ดุเดือด ส่วนโมฮัมหมัดนี่ ตามประวัตินี้บอกว่าแหมถนัดในเรื่องของการใช้แข้งนะครับ แล้วก็เป็นหนุ่มลูกครึ่งเลยนะครับลูกครึ่งคูเวตกับเลบานอนนะครับ
ยินดีต้อนรับครับ สู่เข้าบรรยากาศสด การแข่งขันมวยไทย LWC Super Champ นะครับ เป็นคู่ที่2นะครับ คู่นี้ในรูปแบบ 5 ยกครับ โอ้ดีใจชื่นใจครับคุณมารุต ถ้าบอกว่าเป็นเศรษฐีเมืองน้ำมันก็ถูกต้องนะครับคูเวต หันมาสนใจกีฬามวยไทยครับ
อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์นะครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับศึก LWC Super Champ ครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
กด ดูช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับ แล้วจันทร์ถึงศุกร์ก็ฝากไว้ด้วยครับเด็ดมวยเดือดครับ รวมถึงรายการ การถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์แล้วก็รายการ อีกมากมายครับเรื่องของกีฬาหมัดมวยนี่เป็นช่องที่ แฟนๆให้ความสนใจกันเยอะเลยครับไม่ว่าจะเทปบันทึกการแข่งขันรายการต่างๆเรตติ้งก็ถือว่าดีครับคุณมารุตครับ
และอย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่ 26 นะครับวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมนะครับพบกันที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับ ไปชมกันเลยครับมวย 5 ยกครับเด่นพัทลุงกับโมฮัมหมัดเอลมอกราบีครับ
เดี๋ยวดูครับจะครบ5ยกหรือเปล่า5ยกยี่ห้อนี้สังเวียนนี้ รายการนี้ไม่มีตะลิดติดชึ่งนะครับ เป่งมาใส่เลยครับเอาครับ โดนเป็นโดนหล่นเป็นหล่นครับ ครับตอดขาไปก่อนครับทางด้านของโมฮัมหมัด พยายามจะสับโอ้ยคืนซ้ายครับทางด้านของเด่นพัทลุง
ต้องมาชิมซ้ายเมืองลุงหน่อยครับวันนี้โมฮานัดเอลมอกราบี้ครับ โอ้โหแต่ว่าเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับไม่กลัวเด่นพัทลุงเลยครับ
ครับล็อกดีๆครับล็อกให้แน่นนะครับชาวต่างชาติ ลุกวงในนี่มีสะบัดนะครับ ไม่ใช่สะบัดบ๊อบนะครับมีสะบัดศอกครับเป็นทุกลูกนะครับพูดง่ายๆครับ ก้าวมาสู่รายการ
เอาโอ้โหหมัดกระแทกซ้ายครับ
มา
<laughs> ยิ้มเขินๆครับ
จังหวะจะถอยหลังพอดีครับ
โอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับโมฮานัท นี่ครับหมัดยับกระแทกซ้ายครับ ทำลายจังหวะของเด่นพัทลุง
ต้องกล้าออกอาวุธนะครับ อย่าไปลองของครับนี่อุ้ยฟันศอกเลยครับ จังหวะเด้งเชือกมาพอดีครับเด่นพัทลุง ครับ สัญญาณเตือนมาแล้วครับ ระยะประชิด หมัดเท้าเข่าศอกประเคนได้เต็มที่ครับ ไม่มีข้อจำกัดนะครับนี่คือศิลปะกีฬามวยไทย และใช้กฎกติกามวยไทยในการออกอาวุธตัดสินนะครับ ลูกผสมก็ใช้ได้ครับ
นี่เป็นแชมเปี้ยนของ WBC คูเวตด้วยนะครับสำหรับโมฮานัท
ตบแล้วฟันเลยครับเอาแล้วครับ กะเอาให้หางคิ้วแหกโค้งไปเลยครับ
แต่กลับนับน็อกเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของ LWC Super Champ นะครับ ต่างคนต่างเอาออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับแม้ว่าจะเป็น 5 ยกก็จริง
โอ้ย ลูกนี้ฝังแข้งเลยครับ แม่เสียงดังมาถึงโต๊ะผู้บรรยายนะครับ ขวาเนื้อของเด่นพัทลุงเอาแล้วครับโอ้ยเข่าลอยครับ โมฮานัทนะครับ
กล้าออกอาวุธกล้าใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ นักมวยต่างชาติ
แน่นอนครับเขาไม่สนครับว่าคุณจะมีดีกรีอะไรเขาเข้าใจกฎกติกานะครับ ว่าการขยันการเปิด เกมมาทำใส่คู่ต่อสู้ อย่างที่กรรมการเรียกไปคุยนั้นแม่ ชัดเจนครับ ไม่มีหน้าเสือครับ ไม่มีเหลี่ยมตัวไม่มีลูกกระตุกไม่มี5 4 3 2โอ้ย
เอ้าโอ้ย
ปลายหมัดครับแม่สะดุ้งเฮือกเลยครับ
สะดุ้งทั้งนักมวยสะดุ้งทั้งผู้บรรยายนะครับเอาละครับบวกหมัดกันแล้วครับช่วงปลายยก แหมน่าจะเป็นคู่เดือดอีกคู่หนึ่งแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับพักกันสักครู่ครับ ผ่านไปแล้วนะครับยกแรกครับของมวยคู่ที่2กำหนด5ยกครับเด่นพัทลุงกับโมฮานัทเอลมอกราบีจากคูเวตครับ โอ้โหไม่นั่งซะด้วยครับโมฮานัท ชมภาพช้าเลยครับนี่ครับหมัดกระแทกซ้ายนะครับ ผนวกกับที่เด่นพัทลุงเสียหลักด้วยครับลุกขึ้นมานี่แห่ ไม่เจ็บแต่เขินครับลูกนี้
นี่ฟันต้นขาเลยนะครับวางขวาคืนซ้ายโดนขวาคืนเหมือนกันครับ คนละช็อตครับโอ้โหลูกนี้แหละครับเต็มเต็มครับแม่ รับกับมุมกล้องพอดีครับ ไม่ครับลูกนี้สวยครับ ก้าวแล้วแทงเลยครับไม่ต้องคีบโดนหมัดครับแม่วูบไปเหมือนกันครับ เอาครับแค่ยกแรกก็เห็นช็อตงามๆแล้วนะครับ ลุยกันต่อครับยก2ครับ
Let's go ยก2ครับ ไปกันเลยครับวันนี้มวยสนุกแล้วครับ9คู่ โดยเฉพาะมวยรอบนะครับ คู่3คู่4โอ้โหบัดขวาครับมาแล้วครับมอนัท
โอ้ยเอาครับเกมน่าจะเปิดแล้วครับยกนี้เปิดแล้วอุ้ย อ้าวครับไม่ต้องท้าทายครับเขาจัดแน่ครับเด่นพัทลุง โอ้โหเมื่อสักครู่ นี่ครับทำไมต้องเล่นกล้ามคอกัดลูกเหล็กยกขึ้นยกลงนะครับ มีส่วนแล้วครับทำให้กล้ามเนื้อ บริเวณกรามต้นคอนั้นแข็งแกร่งครับ ถ้าเกร็งรอก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่เกร็งรอหรือว่า ไม่ได้ตั้งตัวนี่เผลอๆหล่นนะครับ เมื่อสักครู่มองไม่ชัดครับเร็วมากครับเดี๋ยวดูครับถ้าเรารอดยกนี้ไปได้ น่าจะมีภาพช้าสวยๆครับหมัดของ โมฮานัส
น่าจะอยากเอาคืนเลยครับเด่นพัทลุงนะครับ
โอ้โหแล้วครับคุณมารุต ชักจะมีอารมณ์แล้วครับชักจะมีอารมณ์แล้วครับโดนมาสักครู่
มีอารมณ์ก็ต้องออกอาวุธกันเยอะๆครับ เดินเข้าใส่ครับโอ้โห
ไม่ครับไม่เดินไม่ได้ครับไม่เดินไม่ได้นะครับ
คนละหมัด
โมนัสนี่ไม่ธรรมดานะครับคล่องทีเดียวครับนี่ครับ พอต่อยระยะประชิดนี่ทำได้ดีนะครับเด่นพัทลุง มีหมัดมีศอกสะบัดนะครับ ครับเชื่อว่าต้องเบียดเข้าไปอีกครับทางด้านของอุ้ยโดนตัดซ้ายเอาแล้วครับ ไม่มีกลัวเหมือนกันครับ แม่หน้ายังเหนียวอยู่ครับโดนไป 3-4 สับแล้ว
เหนียวต้องเหนียวให้ตลอด5ยกครับโดนถีบลูกนี้เสียหลักครับ ก้าวเข้าไปครับเด่นพัทลุงเริ่มจะเดินเร็วขึ้นเลยครับ เดินตัดเวทีโอ้โห เสียบมาแต่ละทีครับท้องไส้แทบทะลุ ต้องดูครับเบียร์เสียสีกันไปครับโมฮานัทจะทนได้ไหมครับ เพราะว่านี่แหมเกมมันยังอีกยาวไกลนะครับ5ยกนะครับคู่นี้
เปลี่ยแม่
กระโดดโอ้โห
นี่นะครับผลประโยชน์ของการยกรับยกบังนะครับ ไม่ยกนี่ชายโครงเต็มๆแน่นะครับ ครับเริ่มจะขยับเร็วขึ้นก้าวแล้วแทงเลยครับเด่นพัทลุงวางซ้ายอีกทีหนึ่ง เริ่มจะเน้นๆมากขึ้นเนื้อๆแล้วครับโอ้ยซ้ายเอาแล้วครับ ไม่บังไม่ได้ครับโมฮานัท ซ้ายอีกเม็ดหนึ่ง
เริ่มจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายรอแล้วนะครับซ้ายของเด่นพัทลุงครับนานๆมีแข้งหน้าด้วย
แม่
โตเหมือนกันครับโมฮานัท
จับ แลกกันเลยครับช็อตนี้เอาละครับทีต่อทีครับ แม่ต้องยกบังนะครับโมฮานัท ไม่ยกบังนี่แม่โดนเยอะๆนี่แขนล้าได้นะครับ เตะยัดเตะอัดเข้าไป
ไม่กลัวแล้วครับเด่นพัทลุงครับตอนนี้ อยากจะแลกครับให้รู้ดำรู้แดงไปเลย นี่ครับฟันแหมยังสับไม่ถนัดนะครับ เข้ามาตี โอ้โห
โอ้โหแม่เสียบแต่ละดอกแหลมๆโอ้
อ้าวไปไม่ไปครับแม่เหมือน้จะย่อครับ
ย โอ สะดุ้งเฮือกเลยครับ
พักกันสักครู่ครับ ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับเริ่มจะเจ็บๆมันๆคันๆบริเวณร่างกายแล้วนะครับโดนอาวุธกันไปของแต่ละฝ่ายนะครับ ทั้งเด่นพัทลุงแล้วก็โมฮันนัทครับไปดูภาพช้ากันเลยครับนี่ครับโอ้โหบวกศอกครับถึงกับผงะเลยนะครับเด่นพัทลุง ดีว่ายังไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับดึงจังหวะเตะซ้ายลูกนี้สวย
ช้อนรับนี่สวยนะครับทีต่อทีครับนี่แทงเข่าโยนนะครับ ระยะประชิดก็เอาศอกหั่นเข้าไปครับแหมยังไม่แตกนะครับยัดลูกนี้โอ้โห ช่วงท้ายๆปลายยกที่2ครับ ครับลุ้นกันต่อครับครึ่งทางครับยก3ครับ ต้องชื่นชมครับนักมวยจากคูเวตรายนี้ไม่ธรรมดาครับ วงนอกดีครับแต่ว่าวงในต้องเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงครับ ด้วยประสบการณ์นะครับ แน่นอนอนาคตแข็งแกร่งขึ้นแน่ครับวัย 23 เท่านั้นครับทางด้านของโมฮันนัท
เดินเข้ามาหาเหมือนเดิมนะครับโมฮันนัทครับเหมือนกับยกแรกๆนะครับ เข้ามาครับเสียบเบาๆก่อนครับนำทางไปก่อนครับเด่นพัทลุง ไม่มีกอดทิ้งกอดขว้างนะครับที่นี่ครับ ทำอะไรกันไม่ได้ในกรรมการจะแยกทันที
โอ้ยหันต้นขาครับมา เจ็บนะครับลูกนี้เจ็บแน่นอนครับ แต่ว่ายังใช้ซ้ายหน้าเตะบวกหมัด อย่าไปแลกหมัดนะครับอันตรายนะครับทางด้านของเด่นพัทลุง ไปลองกำปั้นนี่เสียวไส้แทนแล้วครับ โอ้โหโดนแข้งซ้ายของโมฮันนัท ซ่อนคางดีๆครับซ่อนคางดีๆครับมาจะสับศอกอีกแล้วครับทางด้านของเด่นพัทลุง
ดูเหมือนว่าตั้งแต่ยกที่แล้วนี่เริ่มจะไม่ค่อยกล้าออกอาวุธนะครับโมฮันนัทครับเพราะว่าออกแล้วโดนสวนตลอด คงจะรอเก็บบังแล้วก็ค่อยโต้แหละครับ
นั่นครับแขนขวานั้นน่าจะล้าๆช้าๆนะครับโดนซ้ายของเด่นพัทลุงเข้าไปหนักๆนะครับไปอัดท่อนแขนเข้าไปครับ
ฮุกซ้ายแล้วก็วนออกมาครับโมฮันนัท โอ้โห เข่าสวนหมัดเลยครับลูกนี้เริ่มเดินเกมเร็วอีกครั้งแล้วครับโมฮันนัท โอ้ตอนนี้ครับเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับไปอยู่บริเวณต้นขาแล้วครับ
มา ต้นขาเพื่อให้ คู่ต่อสู้นั้นขยับเคลื่อนยากนะครับ ดูเหมือนจะเริ่มมั่นใจครับเด่นพัทลุงขยับใกล้ๆแล้วครับทีต่อทีนะครับ ประทะกันไปนี้เริ่มจะรู้แล้วครับคู่ต่อสู้ออกอาวุธมีน้ำหนักหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก้าวแล้วแทงครับ โดนเสียบแล้วทำท่าจะไม่ดีครับทางด้านของโมฮันนัทมีอาการแล้วนะครับ ทำท่าจะมีอาการครับโดนแทงซ้าย
แม่เห็นเข่าแล้วจักกะจี้แล้วครับโมฮานัทครับ เด่นพัทลุงก็เห็นแล้วครับ เริ่มจะประเคนครับค่อยๆเบียดไปเรื่อยๆ ก้าวแทงซ้าย โอ้โหลูกนี้ครับแทงสวนเลยครับ ยังไม่หมดฤทธิ์นะครับโมฮานัทครับ เข้าไปครับวางซ้ายอ้าวมีโต้คืนยังดื้อยังเถียงครับ
เริ่มนวดนะครับเด่นพัทลุงอาครับมาเรื่อยๆแล้วครับ กำปั้นเสียบกำปั้นเสียบไปเรื่อยนะครับ
โอ้โหโดนฮุกขวาครับลูกนี้
นี่ครับนี่ครับยังมีพิษสงอยู่ครับพลังกำปั้นเอ้า
3ยกผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ คู่ที่2วันนี้ครับกำหนด5ยกครับเด่นพัทลุงกับโมฮานัทจากคูเวต โอ้เริ่มจะหายใจแรงแล้วครับโมฮานัทจากคูเวตครับไปดูภาพช้าครับนี่ฮุกซ้ายดีนะครับหมัดหน้าของโมฮานัทครับ ในช่วงต้นเกม นี่ครับครึ่งแข้งครึ่งเข่า จากนั้นก็เริ่มจะจ่ายคืนเลยครับสำหรับเด่นพัทลุงโดยเฉพาะเข่านะครับ
ครับ วางซ้ายนำร่องไปก่อนนะครับ วงในก็มีหมัดมีศอกครับประเคนเนื้อๆครับยกที่ผ่านมา เอาละครับลุ้นกันต่อยกที่4ครับกรรมการอมรชัยครับ เช็ดนวมเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดสารระเหยครับอาจจะติดมากับปลายนวมได้นะครับ ต่อยไปนี่เข้าเบ้าตา อาจจะระคายเคืองได้อ้าวกับซ้าย
ต้นเกมนี้ดูสดชื่นนะครับโมฮานัท แต่พอแหม่กลางๆยกนี่โดนซ้ายนี่ก็เริ่มจะระทวยไปตามลำดับเลยครับ นี่ครับออกซ้ายแรงนะครับ บิดสะโพก ก็ไม่ยอมให้เข้าใกล้ตัวเลยครับเด่นพัทลุงครับ มีอาวุธคอยปรามคอยขู่ไว้ตลอดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายครับ เข้ามาได้จังหวะได้รัศมีก็หวดปับเข้าไปให้ตลอด
โอ้เตะยัดท่อนแขนโดนเยอะๆนี่แม่ค่อยๆแขนจะล้าจะห้อยลงครับ ขวาของโมฮัมหมัด อาจจะเจาะยังไงดีครับโอ้โห้นี่ครับ
โอ ย
จะก้มมาโอ้ยเฉียวหน้าเหมือนกันครับมายังน่ากลัวยังมีพิษสงอยู่ครับ นักมวยจากคูเวตรายนี้โมฮัมหมัดไม่ธรรมดาครับ ร่างกายดี อาวุธกำปั้นใช้ได้ครับ
โอ้โหปัดขวาครับ
นี่ครับโดนอีกแล้วครับมา
โอ้อย่าไปยั่วเขาครับเด่นพัทลุงครับเสียวจริงๆครับนั่นแหละครับโดนอีกแล้ว
อ้าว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  ทำเป็นล้อเล่นนะครับ
แม่ไม่ใช่ดาวยั่วครับไม่ต้องไปยั่วเขาครับ โมฮานัทนี่ความตั้งใจเนี่ยเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ทำได้ก็เริ่มจะไม่กลัวแล้วครับโมฮานัท
เป็นนักมวยที่มี แผ่นหลังปีก ด้านหลังนั้นกว้างนะครับทางด้านของเด่นพัทลุงนะครับ มวยทรงนี้นี่ไปรับหมัดไปเสริมหมัดอีกสักหน่อยนี่มันน่ากลัวเลยครับ เพราะว่าซ้ายนั้นเตะหนักอยู่แล้วครับนี่ครับ เป็นมวยซ้ายนี่มันจะกว้างมันจะเห็นชัดนะครับครับ เติมหมัดเยอะๆแน่นๆเข้าไปนี่น่ากลัวครับซ้ายเอา ครับโดนฮุกซ้ายแล้ว ไม่มีกลัวครับโมนัสกาจะซื้อด้วยกำปั้นเหมือนกันครับทีต่อที ถีบไว้
กลับกลายเป็นรอเก็บอาวุธไปก่อนนะครับสำหรับเด่นพัทลุง รอให้โมฮานัทออกมาก่อนครับนะครับโอ้ยหมัดขวาครับโอ้โห
โอ้ย แม่หมัดเดียวครับแล้วออกไป น่าจะรัวๆเร่งๆหน่อยครับ โอ้หมัดขวายังมีพลังอยู่ครับแม้ว่าจะโดนไปอัดท่อนแขนขวาเยอะๆนะครับดูครับ
โอ้โหยกนี้หมัดของโมฮานัทนี่ทำเสียวไส้หลายครั้งแล้วครับ ต้องปลุกต้องกระตุ้นตัวเองนะครับเด่นพัทลุง นี่ครับต้องเข่าให้ได้จ่าแจ้งแบบนี้ครับ ยกที่3นี่แหมตีเหมือนจะยอมแล้วนะครับแต่ว่ายกนี้กลับมาฮึดอยู่แล้วครับ นักมวยจากคูเวต ผ่านยก4ครับเดี๋ยวมาตามชมกันยกสุดท้ายยกหน้าครับ โรมรันพันตูกันมาจนถึงยกสุดท้ายแล้วนะครับ ดูจากการออกอาวุธแหมตอนแรกนึกว่าจะไม่ครบยกนะครับ แต่ว่าก็เบียดเสียดสีกันมาจนถึงยกที่4ครับจนมาถึงยกนี้ครับดูภาพช้าครับ
ดูจังหวะสาดซ้ายอัดไปที่ท่อนแขนขวานะครับไม่ครับโอ้โหดีว่าติดนวมครับ เป็นนักมวยโอ้ยโดนขวาลูกนี้เต็มเต็มเลยครับ กำปั้นการออกอาวุธ ใช้หมัดนี่ใช้ได้ครับโมฮานัท แต่ว่าต่อยไม่ต่อเนื่องครับ ป้องเดียวหยุดป้องเดียวหยุดนะครับเอาครับ เดี๋ยวดู3 นาทีสุดท้ายครับ จะมีรัวๆแบบแหม แบบปืนกลหรือเปล่ามาแบบเป็นชุดๆหรือเปล่าครับ
ทีมงานเอ็ดลิมคูเวตสั่งให้เดินเลยนะครับสำหรับโมฮนัทครับ ยกที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีเลย ขยับเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับต้องขยันสาดซ้ายบ่อยๆนะครับเด่นพัทลุงครับ
ไม่สาดไม่ได้นะครับขวาจะมาทันทีครับ
แบบนี้เลยครับ
นี่ครับ เดินมาแล้วต้องสาดต้องเตะแบบนี้นะครับ จะได้ออกหมัดได้ไม่ถนัดนะครับ ใจดีไม่ได้นะครับบนเวทีนี่ ทำดีมาตลอดแล้วพลาดก็เยอะแล้วนะครับเกมแบบนี้ครับ เพราะว่าโอ้ยถีบหน้าครับบาทาลูกพับสวยงามครับลูกนี้
โอ้โห แล้วสันจมูกแกโด่งซะด้วยนะครับโมฮานัท มาแล้วครับหมัดขวาโอ้โหได้ลุ้นได้เสียวตลอดครับ เวลาต่อยแต่ละที ฟันศอกสวนยังไม่โดน ขยับมาแล้วครับความหวังตอนนี้น่าจะฝากไว้ที่กำปั้นเลยครับสำหรับโมฮานัทครับ
ครับต้องซื้อด้วยหมัดนะครับ โดนไม่โดนครับ
คอยดึงหลบเลยนะครับเด่นพัทลุง
ถีบไปเรื่อยครับเด่นพัทลุง ไม่อยากให้คู่ต่อสู้นั้นเข้ามาใกล้ๆแล้วครับถีบยาวๆไว้
ก็วนแล้วก็ออกอาวุธไปเรื่อยๆนะครับเด่นพัทลุงครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง ให้ทางด้านโมฮานัทไล่มานี่ครับหลุดครับแม่ยังไม่มีโต้นะครับ โอ้โหดูแกใจดีจริงๆครับ
โอ้ย
แบบนี้นะครับโอ้โหเกี่ยวก้านคอครับ
สวยงามครับขวาหลังเมื่อสักครู่ โอ้โห เกือบรางวัลพิเศษไปแล้วนะครับ
ถ้าทำได้ก็รับรางวัลไปทานขนม 10,000 บาทนะครับ
ครับ เลยหัวไหล่ขึ้นไปนี่แม่เป็นศิลปะ แม่ไม้มวยไทยการเตะก้านคอทั้งนั้นครับนารายณ์บั่นเสียนนั่นแหละครับ
แสดงให้เห็นนะครับว่าโมฮานัทนี่ถ้าบุกเข้ามาไม่ระวังตัวนี้มีสิทธิ์นะครับเอาละครับบวกกับปั้นกันแล้ว ความหวังสุดท้ายของโมฮานัท เอลม็อกราบี้ครับก็คือกำปั้นขวานี่แหละครับ แต่อยากจะทำให้เกมการชกมันมีเสียวมีลุ้นนี่ก็ ถ้าบวกโดนจังๆก็มีสิทธิ์ร่วงครับเด่นพัทลุง แต่ดูเหมือนว่าจะมั่นใจนะครับสำหรับนักชกจากพัทลุงครับ นี่ครับเข้ามารวบไว้เกาะไว้กอดไว้ครับ
ก็ไม่ประมาทแล้วครับ ตั้งศอกไว้ครับพยายามจะลุยครับทางด้านของโมนัส
โอ้ยศอกมาครับ แม่ช่วงปลายยก
นี่ครับสวยงามครับภาพนี้เหนือ สิ่งอื่นใดครับบนสังเวียนเลือด ก้มลงกราบครับ เจ้าตัวนั้นอาวุโสน้อยกว่าครับเด่นพัทลุง22ครับโมนัสนั้น23มิตรภาพสวยงามเกิดขึ้นแล้วครับหลังจากต่อสู้กันมาเต็มๆครับ5ยก ดูช็อตสวยๆครับคุณมารุตครับ
เต็มไปด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับสำหรับ LWC Super Champ ครับ ไปดูภาพช้ากันเลยถีบหน้าครับนี่ครับ บาทาลูกพักครับ
เราได้เห็นแล้วครับว่านักมวย ชาวต่างชาตินั้นโอ้นี่ครับดูอีกทีครับ ก้านคอหรือว่าณรายบั่นเสียนะครับปังเข้าไปเต็มข้อนะครับ แม่ยังดีครับไม่ร่วงลงไปครับร่วงลงไปก็รับรางวัลพิเศษจากแอนเดอร์ซินแน่นอนครับ นี่ครับดู ภาพสุดท้ายภาพแบบนี้แหละครับ มันได้หัวใจจริงๆครับ ต้องชื่นชมครับนักชกจากคูเวตพร้อมแล้วไปที่คุณแมทธิวดีนครับเชิญครับ
คู่ 2 จบลงเรียบร้อยนะครับผมเรามาดูคะแนนจากคณะกรรมการกันครับกรรมการทั้ง 3 ท่านครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการกฤษดาพลตื้อครับพิเชษฐ์กหกสิทธิ์และกรรมการสุภาพบุญรอดครับให้คะแนน 50-45 ทั้งหมดให้ผู้ชนะ the winner from the red corner Thailand เด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับครับเป็นผู้ชนะของคู่ 2 วันนี้ครับ